เดี๋ยวมองกล้องอย่างเดียวเลยนะครับ
ครับ
โอเค
โอเคครับกล้อง record ครับ
โอเคพร้อมครับห้าสี่สามสอง
สวัสดีไหม สวัสดีครับ
ถามไปนิดนึงครับเออวันนี้เราได้มาเป็นตัวแทนที่อยู่ในเอองาน Urban Music Festival ด้วยเรารู้สึกยังไงบ้าง
ครับผมก็วันนี้รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะครับ ที่ได้ร่วมเป็นหนึ่งในคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่แบบนี้นะครับ ก็งานนี้เป็นงาน Urban Music Festival นะครับ ที่ทาง Grammy เนี่ยครับตั้งใจจะทำให้เป็นเทศกาลดนตรีที่ใหญ่ที่สุดที่จัดขึ้นในเมืองไทยที่จัดในเมืองอะครับ แล้วก็มีเราอยู่ในนั้นก็รู้สึกภูมิใจมากๆครับ แล้วก็เห็นว่าทุกคนมาเชียร์กันเยอะด้วยครับ
คือวันนี้มีแฟนๆมาเยอะมากมีอะไรอยากจะบอกแฟนๆที่อยู่ในงานไหมครับ
ครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับ ที่ตั้งใจมาหาผมนะครับ ก็ทราบมาว่าบางคนก็มารอกันตั้งแต่เช้าเหมือนเดิมนะครับ ก็มารอแบบเพื่อที่จะมาเอ่ออยู่ข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรู้สึกขอบคุณมากๆด้วย วันนี้ก็มีการแจกลายเซ็นกันไป หนึ่งร้อยยี่สิบ คนอะไรเงี้ยก็คิดว่าคงจะหายคิดถึงกันบ้างนะครับ
และนอกจากนั้นเนี่ยมีแฟนๆที่ดูแบบเหมือนดูเราสดอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผ่าน AIS Play ด้วย
อืม
มีอะไรอยากจะฝากถึงพวกเขาไหมเอ่ย
โอ้จริงๆแล้วก็เอ่อถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับที่เรามี AIS Play นะครับเพราะว่าบางคนก็อาจจะอยู่ต่างจังหวัด บางคนทำงานอยู่หรือว่าบางคนไม่สามารถมาร่วมงานได้ติดธุระอะไรเงี้ยทาง AIS Play ก็เลยดีใจเอ่อใจดีนะครับ จัดเป็นแอปพลิเคชันแล้วก็ถ่ายทอดสดให้เราได้ชมกันเหมือนเราได้อยู่ใกล้ชิดกันเลยครับ
โอเคมีเกมให้เล่นนิดนึงครับหยิบหนึ่งใบแล้วก็ตอบคำถาม
วิ่งวิ่งวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป
หยิบหนึ่งใบแล้วก็
ใช่หยิบหนึ่งใบแล้วมา
สีอะไรดีอ่ะสีนี้เลยสีดำครับ
โอเคเดี๋ยวจะมีคำถามอยู่ข้างในเอาไปหยิบเลยหากแปลงร่างได้อยากเปลี่ยนเป็นศิลปินคนไหนเพราะอะไร
เอ่อจริงๆอยากเป็นศิลปินทุกคนนะครับ เพราะว่าทุกคนมีความเก่งและมีความสามารถไม่เหมือนกันเลยนะครับ ก็เลยอยากจะเป็นทุกคนเลยครับ อยากเก่งเหมือนทุกคน แต่ว่าคนที่ไม่อยากเป็นมากที่สุดคือโอ๊ตปราโมทย์ครับ
ทำไมอะครับ
ก็ไม่อยากเป็นเหมือนมันนะครับ
ให้งานเองว่า
เอาเอาเอา
ให้ เข้างานเอง
อะไรนะ
ล้อเล่นล้อเล่นนะครับคือจริงๆแล้วก็
ให้เข้างานเองเองแล้ว
เดี๋ยว
จะดูเฟซ
เออ คงไม่ได้เปลี่ยนนะครับก็คงจะเป็นตัวเอง
ผมยื่นใหม่นะ
อืม
ของของผลิตโชคแบบนี้ครับ
โอเค
ครับ
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เป๊กอ่านอันนี้เองเนาะ
อ่ะหากแปลงร่างได้อยากจะเปลี่ยนเป็นศิลปินคนไหนเพราะอะไร
อ่าใช่ประมาณนี้นะอีกทีนะครับพร้อมครับห้าสี่สามสอง
หากแปลงร่างได้อยากเปลี่ยนเป็นศิลปินคนไหนเพราะอะไรครับ
โอเคครับครับ
เย่
เรียบร้อยขอบคุณครับ
คำถามเดียวเหรอครับ
อ่าเป็นอันเดียว
อยากเล่นอีกเหรอ
อยากเล่นอีกเหรอ
ง่ายจัง
เอาอ่าเดี๋ยวเซ็นตรงไหนพี่
อันนี้บอก
ไลฟ์ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวขออีกคำถาม คือพี่เป๊กขออีกคำถามเดียว
ได้ครับ
ให้พูดถึงเอ่อไอ้เนี่ยครับสยาม history เออให้พูดถึงสยาม history หน่อยในเรื่องราวแบบเหมือนอดีตของเราอะไรอย่างเงี้ยกับการมาสยาม
สยาม Discovery สยาม History
history มันเป็น history ก็คือแบบเรื่องที่เกิดขึ้นที่ใช่สยามของเรา
ในแถวสยามเนี่ยครับ
ใช่เป็นเรื่องของเราเมื่อก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับ ฮัลโหล
สู้นะฮะ
จ้า อืม ดีจ้า
ครับกล้อง record ครับ
โอเค
ครับ
ถามถึง อดีต หรือว่าการมาสยามครั้งแรกของเป็กหน่อยว่าแบบมี history ยังไงบ้าง
ครับก็สำหรับมาการมา สยามสแควร์นะครับ ของผมเนี่ย คือจริงๆแล้วต้องยอมรับเลยว่าสมัยก่อนเป็นเด็กเซ็นเตอร์พอยต์นะครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเลิกเรียนก็จะต้องมานั่งที่ลานน้ำพุเหมือนกันนะครับ <laughs> แล้วก็มาหาเพื่อนมาทานข้าวมาแบบเหมือนมา hang out กับเพื่อนๆที่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ มาซื้อของมาดูหนังนัด นัดเพื่อนทำอะไรทำอะไรด้วยกันที่นี่ทั้งหมดเลยครับ ก็เลยคิดว่า สยาม history ของผมนะครับน่าจะเป็นเนี่ยแหละครับเกี่ยวกับเซ็นเตอร์พอยต์ครับเลิกเรียนก็มาเลิกเรียนก็มาครับ
เออเคยมาสร้างวีรกรรมอะไรแปลกๆเอาเอาไว้ที่นี่ไหมครับ
อืมถ้าเรื่องของวีรกรรมแปลกๆอาจจะไม่มีนะครับมีแต่ว่าการแต่งตัวแปลกๆแน่ๆเลย เพราะว่าสมัยก่อนนะครับมันเป็นถ้าเป็นยุคเซ็นเตอร์พอยต์มันจะ มันจะมีความแต่งตัวแบบ เออแบบเรียกว่าอะไรอะเด็ก คือมันจะต้องเป็นเด็กเอ่อปีโป้อะครับเป็นแต่งตัวเป็นสีอ่ะเป็นเกงสีนี้เสื้อสีนี้อะไรอย่างเงี้ยบางทีก็เคยใส่กางเกงสีส้ม มาแล้วเหมือนกันเสื้อสะท้อนแสงอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนจะฮิตกันนะครับ
มีความประทับใจอะไรเกี่ยวกับ กับที่นี่ไหมครับที่สยาม
ก็ประทับใจนะครับคือเติบโตมาก็เหมือนวัยรุ่นทุกยุคเลยนะครับมีสยามคอยเป็นแบบว่าเป็นบ้านหลังที่สองแล้วก็เป็นแหล่ง hang out มีร้านอาหารดีๆมีร้านเสื้อผ้าดีๆเอ่อคิดอะไรไม่ออกก็มาสยามอะไรเงี้ยก็ สนุกดีครับช่วงช่วงชีวิตวัยรุ่นนะครับ
โอเคให้ฝากฝากผลงานทิ้งท้ายนิดหนึ่งครับผม
ครับผมก็ตอนนี้มีเพลงใหม่แล้วครับล่าสุดเลยนะครับ ออกให้ทุกคนได้ชมกันแล้วนะครับชื่อเพลงว่าโทษที่เอาแต่ใจนะครับสามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะครับที่ ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์สามศูนย์นะครับ หรือว่าไปสามารถฟังกันได้ที่ iTunes นะครับ หรือว่า Joox หรือว่าเป็น AIS Play ก็มีเพลงผมเหมือนกันนะครับ
เออแล้ววันนี้เราได้เล่นเพลงนี้ด้วยหรือเปล่าครับ
วันนี้ก็ต้องจัดเพลงนี้แน่นอนเป็นเพลงใหม่แล้วทุกคนรอคอยนะครับ เราก็จะต้องเล่นแน่นอนครับ
โอเคเรียบร้อยครับครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับเรียบร้อยหมดแล้วครับ
แจกลายเซ็น อ่ะแจกลายเซ็น
เย้
อ่ะ บนนะ
รอนานไหม ให้ความเคารพเหรอครับ
เอ้ย อีตัวนึง
ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากเลยครับที่มานะครับ
ขอบคุณนะคะ
ได้ครับ ติดแต่ว่าจางๆอะครับ ไม่เป็นไรเนาะไม่รู้ว่ามันลบหรือเปล่า ไม่ลบ ได้เจออีกแล้ว เอาเหรอครับ เอา โชคดีนะ ถ้าว่างก็แวะมาครับ พี่อะไรครับ
มนค่ะ
มนนะครับ
M O N แต่ขอตัว
เขียนภาษาไทยเลยมน
จ้ะ
นี้ได้ไหมครับ
ได้ได้ได้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
อืมกางเกงเปียกเลย
ทำไมเปียก
ก็เมื่อกี้อยู่ตรงหน้าหมดเลยค่ะ
เปียกฝนเหรอครับ จริงเหรอ
ไม่เหลือจริงๆอยากให้เซ็นหมดแต่ว่า
แล้วแล้วมัน
เปียก
ไม่ แล้วเสื้อไม่เปียกเหรอครับ
ก็เสื้อกันฝน ทันเกือบทันค่ะ
อ๋อ ตอนนี้หายตกแล้วใช่ไหมครับ
อาจจะแล้วนี่เป็นหุ่น signature ที่ตามเฮียมากเลยอยากเซ็นมากแต่ว่ามันเปียก
จริงเหรอ มาลองดูป่ะครับ
มันน่าจะเปียกมากค่ะไม่น่าเซ็น
ข้างในไหม แหม ข้างในยังได้อยู่ครับ
นะ
แต่ต้องเอาไปตากนะ ไม่งั้นมันจะ
ต้องเอาไปของตัวเอง รองเท้ามีปลาคาร์ฟด้วย
เรียกครับ โอ้ รูปนี้นั้น ชื่ออะไรครับ ขอบคุณมากๆครับเปียกหรือเปล่าครับ
เปียกค่ะดู
เปียกเหมือนกัน กันน้ำเปล่า
การค่ะ
โทรศัพท์เปียกเลยเหรอ
โทรศัพท์ก็เปียกเหมือนกัน
เปียกเหมือนกัน
เปียกนะ
มาเลย
เปียกทุกคนเลยนี่
สนุกดีค่ะพี่พี่เบนไม่เป็นไร
โอ้ ช่วยจับหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ เย่เปียกเปล่าเปียก วันนี้ดูเปียกหนัก ตรงนี้เนาะ ชื่ออะไรครับฮะมอ มอ นี่ขอบคุณครับ
หืมเปียก
วันนี้เปียกจัง โอ้ เจนเอาไหนดีอะครับ
ไหนก็ได้เฮียวันตีซินเห็นไวไฟมีชีวิตเปล่าข้างหลัง
ไม่ไฟอันไหนนะครับ
ผลิตโชค
อ๋อ
รอช้าง
อ๋อเป็นช้าช้างเหรอ
โยกอยู่เนี่ย
เมื่อยไหม ขอบ
ไม่เมื่อยหรอ
ขอบคุณมากนะครับ
เปียกเลยอ่ะ
เปียกเลยอ่ะ
เคสมันจะเก่า
ใช้สีชมพูครับ
แต่เคสมันจะเก่าไปไม่มี
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ค่อยออกเท่าไหร่ครับ แต่ก็ได้เป็นนีออนนีออน มันแบบ
ไม่เป็นไรค่ะแค่เป็น
ได้ไหมครับ
โอเคละ
ขอบคุณมากนะครับ
มันติดใช่ไหมมันไม่หลุดใช่ไหม
ไม่มองหน้าเลยอ่ะ เฮ้ยปากกา มันมัน ไม่ค่อยติดนะครับ ลอง
มันก็เซ็นตรงไหนอะคะเสียกล้อง
อ๋อ อย่างนี้ไม่ออกนะ
ไม่ออก
ขายต่อยากนะ
ขายต่อยยาก
อาจจะขายได้ราคาเยอะกว่าเดิม
โอ้ย แต่อาจจะนะ อาจจะ
ได้เยอะกว่าเดิมแน่นอนค่ะ
หมดแล้วใช่ไหม
ทั้งหมดแล้วเหรอครับ
หมดแล้ว
แล้ว
โอเค
ขอบคุณมากๆนะครับที่มาแล้วเดี๋ยวไปดูครับ
ไป
เชียร์ด้วยนะครับ
เ
นะ สุดเสียงนะเต็มที่นะครับ จำช่วยด้วยนะ
ปะขอบคุณนะคะ ระวังระวังไฟดูดเด้อ
ไปสิงคโปร์ดีๆนะครับ โอเค
อาจจะมาหาใหม่นะ
มาหาใหม่นะครับขอบคุณมากๆเลยบ๊ายบาย
ไฟ
เจอกันเจอกัน
เชียงรายเชียงใหม่
มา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 
สามวัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เย้เย้ เปียกนะ
ไม่กอดแต่ขอจับมือ ขอจับมือ
ขอบคุณนะต้องไม่สบายแน่ๆเลยหรือเปล่า ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวว่างๆจะเอาป้ายไฟไปเชียงใหม่นะคะ
มานะมานะ
ยังไม่อ้วนเลย
ไม่อ้วนเหรอ
ไม่อ้วนเลย
ไม่อ้วนแค่มีเหนียง
นี่
ใช่ แค่มีเหนียง
ชอช้างชอช้างจำได้แล้ว
น้องชอช้าง
ขอบคุณครับ ไงเดี๋ยวเจอกันบนเวทีนะ ครับ ขอบคุณครับ โอเค บ๊ายบายแล้วเจอกันบนเวทีนะครับ บ๊ายบายครับ AIS PLAY แล้วเจอกันบนเวทีครับ ขอบคุณครับ